เฮ้ทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดำน้ำในมหาสมุทรแห่งข่าวลือ ลือแรงระดับที่แฟนคลับแทบจะขุดปฏิทินจองวันดูไว้ก่อน ใช่ครับ ลือแรงแซงทุกเรื่อง ซีรีส์จีนชนจอเดือนพฤศจิกายน เดือนนี้คือเดือนแห่งสงครามลือ on air ของจริง แต่ละเรื่องนี่คนแห่กัน รอฟังวันฉายยิ่งกว่า รอฟังวันเงินเดือนเข้า เรื่องที่ 1 Love on the Turquoise Land เริ่มกันด้วยเรื่องที่เสียงลือดังที่สุดตอนนี้นำแสดงโดยอีลี่เรอป่าคู่กับเฉินซิงสวีพูดตรงๆคือรายชื่อพระนางทำเอาแฟนๆแทบจะตะโกนว่าขอวันฉายเร็วๆได้ไหมลือแรงว่าเตรียม on 22 พฤศจิกายนนี้ทาง Tencent VTV จากเดิมที่บอก 24 พฤศจิกายน แต่ตอนนี้ข่าวลือใหม่บอกว่าอาจขยับขึ้น เอ้า จะลือขึ้นก็ลือไปเถอะ ขอให้ได้ดูจริงๆก็พอ เรื่องนี้ดัดแปลงจากนิยายชื่อเท่ An Owl Rising from the Green Soil แนวแฟนตาซี ลึกลับ ดราม่า เต็มไปด้วยพลังเหนือธรรมชาติ บวกความรักซ่อนเงา ดูแล้วต้องเตรียมสมองทำงาน แต่หัวใจก็เต้นแรงไปพร้อมกัน ส่วนเร่อปามาในลุคเย็นชาแต่แอบขี้เล่น ใครเป็นแฟนเธอ บอกเลยเตรียมตั้งคลับเฉพาะกิจได้เลยครับ เรื่องที่ 2 Love and Crown เรื่องต่อมาสายพีเรียดจ๋าห้ามพลาด Love and Crown ของสองนักแสดงที่เรียกว่าเคมีจะระเบิดจอ เฮเลนเจียหลุน and เพิงเซียวฮรันข่าวลือบอกว่าเตรียม on ช่วงพฤศจิกายนถึงธันวาคมนี้ ทาง Youku รวมทั้งหมด 37 ตอน เรื่องนี้แนวพีเรียดโรแมนติก feel good ผสมความลึกลับ พระเอกเป็นฮ่องเต้ปลอมตัวออกเดินทาง บังเอิญไปเจอนักสู้สาวที่ดันเป็นว่าที่ฮองเฮาของตัวเองสองคนนี้ต้องร่วมกันกู้บ้านเมือง แต่ดันเผลอตกหลุมรักกันซะก่อน ได้ผู้กำกับลินเฟงเซตตับสู่ภูผามหาสมุทรและมือเขียนบทตัวแม่เมียวเวนจิงจากบทเพลงแห่งจันทรา และสื่อรักปีศาจจิ้งจอกโหทีมนี้คือการันตีความละมุนแบบเจ็บๆได้เลย เรื่องที่ 3 Lady Liberty มาถึงเรื่องที่สาวๆ สายเมโลดราม่าต้องกรี๊ด Lady Liberty รวมตำนานนักแสดงตัวท็อปของวงการ ทั้งถังเหยียน เจ้าโยวทีหยางชัยวี และเฟิงเซาเฟิงหรือว่าอาจ on 7 พฤศจิกายนนี้ทาง WeTV แต่ก็มีข่าวแว่วๆว่าอาจารย์เลื่อนนิดหน่อย เพราะทีมโปรดักชันอยากขัดเงาความเนี้ยบให้ถึงขั้นสุด เรื่องนี้ดัดแปลงจากนิยายดังของยีชูชื่อว่าดิวเชนเอ็นวีเรนแนวชีวิตหญิงยุคใหม่ในเมืองใหญ่ที่ต้องตามหาความรักในอุดมคติ แต่โลกจริงมันไม่ได้ง่ายแบบนั้นสิ พูดง่ายๆคือดราม่าหนักแต่เต็มไปด้วยความจริงของชีวิต ดูแล้วอินน้ำตาซึมแต่ก็แอบยิ้มตอนจบแน่นอน แถมถังเหยียนกลับมารับบทนำอีกครั้ง บอกเลยแฟนคลับรอ 10 ปีไม่เสียแรง เรื่องที่ 4 Speed and Love ปิดท้ายด้วยเรื่องที่ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเร็วและแรง Speed and Love จาก iQIYI นำแสดงโดยโอวีซูซิอันเฮอวีข่าวลือบอกว่า on ภายในพฤศจิกายนนี้แน่นอน แต่จะต้นกลางหรือปลายเดือนนั้นต้องคอยจับตากำกับโดยยูชุงชุง เจ้าของผลงานอย่าง Love is Sweet และ Go Go Squid 2 ส่วนบทโดยเซาชาวไลที่เคยฝากฝีมือไว้ใน The Forbidden Flower เนื้อเรื่องเล่าชีวิตของสองคนที่อยู่ในเส้นทางคู่ขนาน แต่โชคชะตาดันจัดให้พวกเขาชนกันแบบแรงสุดๆ ทั้งรักทั้งเจ็บทั้งโตไปด้วยกันแนวโรแมนติกแบบผู้ใหญ่ ชื่อ Speed and Love นี่คือไม่เกินจริงเลยครับ เพราะทั้งเร็วทั้งแรง ทั้งแซ่บแบบมีคลาส และนี่คือ 4 ซีรีส์จีนลือแรงแห่งเดือนพฤศจิกายน ใครกำลังรอเรื่องไหนอยู่ คอมเมนต์บอกกันหน่อย บอกเลยเดือนนี้ไม่ต้องกลัวเหงา เพราะซีรีส์กำลังจะชนจอกันรัวๆ ทั้งแฟนตาซี ทั้งพีเรียดทั้งดราม่ารักในเมืองใหญ่ ครบทุกอารมณ์ อย่าลืมกดติดตามช่องซีรีส์นี้ฉันจอง เพราะเราจะพาคุณไปส่องทุกข่าวลือก่อนใคร แล้วพบกันตอนหน้ากับตอนพิเศษ ซีรีส์ลือแรงเดือนธันวาว่าปีใหม่นี้ใครจะครองจอจีนบ้าง พูดได้คำเดียว เตรียมป๊อปคอร์นไว้ให้พร้อม